จับได้ใจดีครับ
จับหน่อยค่ะ
ก็เพิ่งไปหายายมาเมื่อเมื่อวาน
แล้วตอนนี้คุณ
งง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเป็นเออหลานคุณยาย
ใช่ครับ อันนี้พี่ลีโอเสียไปผมก็เลยพา
พี่ลีโอเขาเสียไปไง
ใช่พาไมกี้ไปหาคุณยายใช่ จับได้ครับใจดีครับ
ยายก็คิดถึง
มังคุดใหญ่ไหม
แล้วไง
คุณยายดูดู
ไมกี้งงเลยคนเยอะไมกี้งงเลยคนเยอะ
นี่กำลังจะไปไหนอะคะ
พามาเที่ยวครับ เช้าเย็นต้องพาไปเที่ยว
อยากนั่งรถใช่ไหม
อยากนั่งรถใช่ใช่ จับได้ใจดีครับ
จับหน่อยค่ะ
ก็เพิ่งไปหายายมาเมื่อเมื่อวาน
แล้วตอนนี้คุณยายแข็งแรงไหมคะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้คุณยายแข็งแรงไหม
แข็งแรงครับ แต่ก็เสียงน้อยไปเยอะแล้วครับ เก้าสิบสาม แล้วครับ คุณยาย เก้าสิบสาม แล้ว แม่ตุ๊กจะหยุดทุกวันอาทิตย์ ก็จะไปทุกวันอาทิตย์ละครั้งไมกี้สาวๆเยอะลูกดีใจไหมลูก พอไหมโอ้โหโอ้โห
ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจ ไปแล้วนะ นู่นไมกี้ เอฟ ซี นู่น bye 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 ครับ bye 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 เอฟ ซี เต็มเลย